แล้วนะคะ วันนี้เราก็พาที่กันอีกแล้ว มาเองอันนี้เป็นอันเนี้ยซ้อมเป็นปะเธอ ซ้อมเป็นปะเนี่ย อันนี้เป็นซ้อมนะคะ ซ้อมไปก่อน นี่เห็นไหมติดแม่น้ำโขงเลย นะวิว เนาะแตน หนีซะตัวเนี่ยข้ามฝั่งกันแล้ว พ้นแบงค์แล้วก็หนี มีธนาคารอู้นักกอล์ฟพุ่นน่ะ อย่างเฮ้อเสียงเฮ้อ อันนี้เป็นแม่ของไทเกอร์วูดนะคะ <laughs> โอ้โหเก่งขนาดโอ้เจ้าคักพุ่นน่ะ อุ่นน่ะเออไอ้ ยเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ เออตุ๊ด <laughs> พาไปเบิ่งบรรยากาศนี้บรรยากาศหลังบ้านเดเซ่เนี่ยเบิ่งสาสู สูเบิ่ง เอานี่มาเผาทานได้ปะ นี่นะคะ สิสั้นสิพาไปเบิ่งบรรยากาศยามแลงแลงมันสิเป็นจังเซเอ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  เออ โอ้น้ำแห้งแล้วเอาละคราวนี้ว่ายสบายแล้วนี่ แค่ยางก็พ้นแล้ว พ้นจากพยานอันตรายแล้วเด้บ้านข่อย วิธีซ้อมค่ะซ้อมก่อนนี่โอ้โต บรรยากาศที่นี่เราจะอยู่ช่วงปีใหม่นะคะ เชอปัว ฉัน นี่ มันสิหนาวเลยเนาะคืนนี้นะเธอ ทุกสิ่งอัน มานีกับเบียลาโอ้โยว้าว รอยแสงมัน นี่ที่บอกไง อันนี้แหละฝั่งลาว จึงจำใจหา อันนี้นะ ห่างไกล เกิดอย่างขึ้นกัน เดี๋ยวย้ายไปอยู่ตรงนั้น ตามหาได้ที่เกาะนะคะ <laughs> จึงย้อนมาชากลักพาไป กลับไปสู่งานปาร์ตี้ ไปดีกว่า ไป ดีกว่านะคะ อุ้ยตายแล้วกลัวจังเลยขนลุกเลยขนพองสยองก้าว หลิงตาเต็งควรเหลือเกินบาย